เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
สนับสนุนโดย True Move H สี่ จี Plus King Power เข้าใจนักเดินทาง
คุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าจะพูดถึงเมรุเผาศพเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าแน่นอนว่าไม่มีใครอยากได้ยิน ไม่มีใครอยากเข้าไปใกล้นะครับ เพราะว่าก็จะนำมาซึ่งความสูญเสียของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งนั่นเอง แต่วันนี้ฮะผมจะพาไปที่เมรุเผาศพแห่งหนึ่งครับ เขามีลักษณะที่ไม่เหมือนใคร ดูแล้วมันแบบสดใสสบายตา เพราะว่ามีมากมายถึงเจ็ดสีด้วยกัน เออ ไม่เหมือนใครจริงๆ ลองชมพร้อมกันฮะ ผมบอกเลยว่าคุณเห็นแล้วคุณจะรู้สึกว่า เออ มันก็ไม่หดหู่เท่าไหร่นะ ฮะ อ๋อ แต่ยังไม่พร้อมที่จะชม ได้ครับ ติดตามชมกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้เราลาไปก่อน <laughs> สวัสดีครับ โอ๊ย ไม่ได้สิ ต้องดู อุตส่าห์เอามาฝากแล้ว ไปชมพร้อมกันครับ กับนี่เลยฮะ เมนเจ็ดสีในช่วง เรื่องนี้ต้องแชร์
คุณผู้ชมครับ วันนี้ทางทีมงานจะพาคุณเดินทางมากันที่สวนสนุก เอ้ย ไม่ใช่วัดหนองจะบกจังหวัดนครราชสีมาครับ ใครจะเชื่อล่ะครับ ว่าเห็นสิ่งก่อสร้างสีสันสดใสตั้งอยู่แบบนี้ จะเป็นเมรุสถานที่เผาศพจริงๆ แถมตั้งอยู่ในวัดอีกด้วย
อาตมาก็พระมหาเติมพงศ์สิริจันโท เจ้าวาดวัดหนองจบกตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
และนี่แหละครับ ท่านเจ้าอาวาสที่มีไอเดียสุดแหวกแนว สร้างสรรค์เมรุเจ็ดสีขึ้นมา ว่าแต่ทำไมถึงต้องเป็นเมรุเจ็ดสีด้วยล่ะครับ
เหตุผลที่ทางวัดได้สร้างเมรุเจ็ดสีก็เพื่อให้ญาติโยมได้เข้ามา ได้เห็นความสดใส ผ่อนคลายจากความเศร้าโศกจากการสูญเสีย ให้เจริญหูเจริญตาแล้วก็แฝงด้วย ธรรมะ ความเป็นจริงของสัจธรรมแต่ละวันเกิดนี่มีสีประจำวันเกิดอย่างเช่นวันอาทิตย์สีประจำวันเกิดก็จะเป็นสีแดงวันจันทร์ก็เป็นสีเหลืองเรียงตามลำดับทีนี้คนเราเมื่อเกิดวันไหน เราไม่สามารถที่จะรู้วันตายเราได้แต่ทุกคนต้องตาย ดังนั้นเราเกิดวันไหนเกิดสีไหน สุดท้ายก็ต้องตายอยู่ดีเพราะทุกวันนี้ส่วนมากคนเราชอบยึดติดเรื่องสีเรื่องวัน เกิดวันนั้นดีเกิดวันนี้ดีเรามีการถกเถียงกันยึดมั่นถือมั่นแต่ว่าไม่คิดว่าสักวันหนึ่งเราก็จะต้องตาย ก็คือเหลือแต่สีขาวดำก็คือเถ้ากระฐานอันนั้น
อ๋อ แบบนี้นี่เองนะครับ เมรุเจ็ดสีไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่ยังแฝงไปด้วยคติธรรมสอนใจดีๆอีกด้วย
ครอบครัวผู้เสียชีวิต บางครั้งเขาก็เขาก็จะพูดกันว่าโอ้ศพคนนั้นคนนี้ ตายไปแล้วดีเนาะได้อยู่เมนสวยๆได้อยู่ที่สวยๆเป็นบุญของแกแล้วเอออย่างนี้เจ้าภาพจากการเศร้าโศกอยู่แล้วก็เออยังได้ปลื้มอกปลื้มใจ คนหลายๆที่มาเห็นอย่างนี้แปลกหูแปลกตาเขาก็ ก็ตื่นอกตื่นใจแล้วก็พูดคุยกันเรื่องความสนุกสนานมันก็เป็นการผ่อนคลายได้ชั่วครู่ชั่วยามแค่นั้นเอง
ว่าแต่การสร้างเมรุเจ็ดสีแบบนี้จะขัดต่อหลักพระพุทธศาสนาไหมครับเนี่ย
มันจะ ขัดจากหลักศาสนาศาสนามันก็ไม่ไม่ใช่สมัยแต่ก่อนเลยนี่เขาไม่มีเมนบางครั้งก็เผากลางแจ้งอย่างนี้เกิดการอุจจาตา ทีนี้ยุคสมัยนี้มันเจริญแล้ว เขาก็เลย ทำสิ่งที่ไม่ให้เห็นสิ่งอุจจาตาอาจจะเป็นเมนบ้างกองพรบ้างที่มันหลบหลบตาเขา แต่ในส่วนสีนี่ เราก็มาปรับปรุงเอาเองก็ไม่มีห้ามในทางพระพุทธศาสนา
เอาละครับ ฟังเรื่องราวที่มาที่ไปกันพอสมควรแล้ว คุณผู้ชมหลายท่านคงอยากจะเห็นแล้วว่าเมรุเจ็ดสีจะมีลักษณะยังไง แล้วสีสันจะเป็นแบบไหน ตามท่านเจ้าอาวาสไปดูกันเลยครับ
อ่านี่เมนเจ็ดสี ก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง มีลวดลายแล้วก็มีคำสุภาษิต อย่างเช่นเจ้ามาจากไหนนี่เจ้าจะไปไหนให้ญาติโยมได้มาเผาศพได้อ่านอ่านแล้วก็มันจะเกิดความคิดเป็นปริศนาธรรม อย่างมาเจ้ามาจากไหนนี่ คือคือตัวของเรานี่แหละ เรามาจากไหนนี่เราไม่รู้เพียงแต่เรารู้ว่าถ้าเราทำดีนี่เราก็ไปสู่ในสถานที่ดีๆอย่างนี้นี่เป็นปริศนาธรรมภาพจิตรกรรมฝาผนังในส่วนนี้ก็คือภาพปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใครก็ต้องตายเจ้าจะเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็ต้องตายแม้แต่พุทธเจ้าที่ว่าเป็นผู้วิเศษก็จะต้องปรินิพพานนี่คือสัจธรรมของชีวิต ในส่วนเป็นภาพตรงนี้ก็คือภาพนรกภาพยมทูต
คุณผู้ชมครับ ภาพบนฝาผนังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้น เจ้าอาวาสท่านได้ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น โดยยมทูตจะมียานพาหนะมารับดวงวิญญาณ ต่างไปจากที่อื่น ไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตหรู บิ๊กไบค์สุดเท่ หรือแม้กระทั่งเครื่องบินก็ยังมีเลยนะครับ คุณผู้ชม
สำหรับภาพนี้ก็เป็นภาพ สวรรค์บ่งบอกให้ถึงว่าถ้าคนไหนทำดีก็จะมา อยู่ที่สวรรค์ แต่ว่าสวรรค์ตรงนี้ก็เพื่อให้มันทันสมัยนางฟ้านางสวรรค์เทวดาก็จะมี iPhone iPad ให้มันทันสมัยกับยุคปัจจุบันอย่างนี้ก็นี่คือ ส่วนตรงนี้ก็คือ เป็นภาพจิตรกรรมประยุกต์ให้มันทันสมัยแต่ตรงนี้ก็คือเตาเผาของเรามีสองเตา ศพคนยากคนจนหรือศพใครก็ตามแต่ไม่มี ญาติหรือมี ปัจจัยไม่มีปัจจัย เราก็เผาให้ ทุกคนโดยไม่มีค่าใช้จ่าย เป็นการสงเคราะห์ สาธุชนที่ได้ล่วงหายตายจากดังนั้น ใครก็ตามก็ สุดท้ายก็มาอยู่ที่นี่ทุกคน
เป็นยังไงล่ะครับ เมรุเจ็ดสีที่ไม่ได้สวยแค่รูป แต่ยังแฝงไว้ด้วยข้อคิด คติธรรมคำสอนที่เข้าใจง่าย ด้วยภาพที่ทันสมัย และสอดคล้องกับปัจจุบัน สุดยอดไปเลยนะครับ
ตอนแรกๆชาวบ้านก็ไม่เข้าใจ ว่าเออทำไมสีสันถึงสดใสสวยงามอย่างนี้ ทีนี้เราได้ประชาสัมพันธ์ ได้พูดคุยให้ ชาวบ้านญาติโยมเขาเข้าใจว่าเออมันแฝงธรรมะอย่างนี้นะ ทุกวันนี้เรามัวแต่ไปยึดติดเรื่องสี ประเทศชาติก็รบกันเรื่องสีนั่นสีนี้ เราก็เอาสีเหล่านั้นมารวมอยู่ที่เมรุ เพื่อให้เห็นว่าเออที่รบกัน จะเป็นจะตายทุกสีนั่นทุกวันเดี๋ยวก็มาตายอยู่ที่เมรุเผาอยู่ที่เมรุหมด เขาเกิดความเข้าใจเขาก็เห็นดีด้วยเห็นดีด้วยเออดีรู้จัก ประยุกต์รู้จักให้ความสำคัญเรื่องเหล่านี้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็เห็นดีด้วย
สุดท้ายนี้อยากให้ท่านเจ้าอาวาสฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านกันหน่อยสิครับ
ก็ฝากเอาไว้ว่าอยากจะให้ สร้างบุญสร้างกุศล ไว้กับชีวิตมากๆสิ่งที่นำเราไปในภพภูมิภาคหน้าก็คือ บุญกับบาปถ้าเราอยากไปสุขสบายในภาคหน้าเราก็ สร้างบุญทานการกุศล เราเกิดขึ้นมาแล้วถึงแม้ว่าเราจะเกิดวันใดก็ตามมีสีประจำวันเกิดวันไหนก็ตาม สุดท้าย ก็คือมีความตายเป็นที่ตั้ง
เอาละฮะต้องชื่นชมเลยนะครับว่าทั้งแปลกแล้วก็สอดแทรกธรรมะเข้าไปด้วยนะครับที่สำคัญฮะสามารถจะดึงให้คนเข้าไปที่วัดได้เยอะขึ้นด้วยนะเพราะอะไรครับเข้ามาดูกันเข้ามาชื่นชมกันชมเสร็จแล้วก็ปลงไงไปยืนปลงกันว่าเออชีวิตคนเราไม่แน่ไม่นอนนะครับวันหนึ่งก็ต้องอยู่ตรงนั้นนั่นแหละนะฮะที่สำคัญเข้ามาแล้วก็ได้ทำบุญไหว้พระฟังเทศน์ฟังธรรมกันไปมีโอกาสนะฮะก็ลองแวะไปดูกันนะครับแล้วก็ไปทำบุญให้กับวัดเยอะๆนะจ๊ะนะครับจะได้นำไปบูรณะสถานที่ให้สวยงามไม่แน่ฮะผมว่าอาจจะมี อาจจะโบสถ์เจ็ดสีก็ได้นะเออไม่รู้อ่ะลองดูกันนะครับอ่ะตอนนี้พักสักครู่ฮะเดี๋ยวช่วงหน้าผมยังมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกครับ ถ้าหากว่าจะพูดถึงเขื่อนนะครับ ผมเชื่อว่าเขื่อนที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ครับ บางเขื่อนเราก็เพียงแค่ผ่านหูผ่านตาเท่านั้นเอง แต่ว่าประโยชน์ของเขื่อนเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าหลาย ๆ คนเนี่ยยังไม่รู้อย่างแน่นอน วันนี้ฮะในช่วงเรื่องเล่าจากพ่อครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเขื่อนของพ่อให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ